เราก็ได้รับตัวนี้มาแล้วนะครับเห็นไหมถ้วยแชมป์ อ่าถ้วยแชมป์รางวัลตัวนี้ครับกดยืนยันไปเลยนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะ ครับก็วันนี้เรามาอยู่กันใน
Chegou a hora,
เกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวในส่วนกิจกรรมสายฟรีในส่วนกิจกรรม
solta o som.
Free Fire World Series ที่มาใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็คือเปิดเข้ามาแล้วนะครับอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรูปถ้วยรางวัลตรงนี้เลยนี่นะครับก็คืออีกเจ็ดวันนะครับก็คือจะเปิดกิจกรรมใหญ่นั่นเองนี่นะ Free Fire World Series กิจกรรมจะเริ่มอีกเจ็ดวันนั่นเองนะครับก็คือมีกิจกรรมย่อยๆมาแล้วนะครับอ่าก็เหมือนกับเปิดแล้วนั่นแหละนะครับกิจกรรมย่อยๆคืออะไรมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับกดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเนี่ยอ่ารูปแบนเนอร์ตรงนี้เลยนะครับเวทีพร้อมซ้อมใส่เต็มนั่นเองเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่แล้วนะครับตรงนี้อ่ากดเข้ามาที่ประกาศก็ได้นะครับแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับกิจกรรมเวทีพร้อมซ้อมนั่นเองนะครับมาปึ๊บกดเข้าไปเลยนะครับกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆเลยนะครับเล่นง่ายๆก็จะเป็นในส่วนเก็บอ่าตัวนี้อ่าเก็บสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่เราอ่าอะไรล่ะ อ่าหรือว่าใครจะอ่านรายละเอียดกิจกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมอ่านะครับง่ายๆก็จะเป็นการแชร์นะครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนก็ได้ดีไซน์ตัวนี้อ่า แล้วก็จะมีให้เราแชร์นะครับอ่าแชร์ปั๊บอ่าปึ๊บแค่นี้เราก็ได้รับตัวนี้มาแล้วนะครับเห็นไหมถ้วยแชมป์อ่าถ้วยแชมป์รางวัลตัวนี้ครับกดยืนยันไปเลยนะครับนี่เห็นไหมกดแชร์ไปเลยนะครับเราก็จะได้อ่า สัญลักษณ์มาเห็นไหมนี่รับไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ากดแชร์ไปเรื่อยจะให้มันครบนะครับผมเราจะได้สะสมไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีสะสมหลากหลายรูปแบบเลยนะครับนี่กดไปเลยอันสุดท้ายปุ๊บนี่แล้วก็รอรางวัลขึ้นมายัง ปั๊บนี่เรียบร้อยกดกลับมานะครับกดกลับมาดูว่ากดลงได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอเคสุดแล้วนี่นะครับเราได้รับเรียบร้อยเห็นไหมนี่ก็มีตาสัญลักษณ์มากมายเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอ่าก็จะมีให้เรากดแชร์ด้วยนะครับนี่อันนี้กดแชร์ได้หรือเปล่าอ๋อนี่กดแชร์ไปหน้า Facebook นะครับผม โอเค อืม ประมาณนี้นะครับก็มีแชร์ขึ้นหน้า Facebook แล้วก็แชร์กดแชร์ในตัวเกมนะครับเพื่อจะได้รับของรางวัลนั่นเองนะครับอ่า อ่าแล้วก็จะกดแชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่พี่กดแชร์แล้วก็ได้เลยนะครับมันก็จะอ่าขึ้นของรางวัลให้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เอ้ยทำไมมันเด้งออกมาไกลจังวะ <laughs> โอเคแล้วก็ถ้าเราสะสมสัญลักษณ์ตัวนี้ไปเรื่อยแล้วนะครับก็จะมากดรับของรางวัลในฝั่งนี้นี่เห็นไหมอ่าเป็นตั๋วนะครับผมอ่าเป็นตั๋วแล้วก็จะมีอ่าตัวนี้นี่ถ้วยแชมป์นะครับ ffws นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีร่มคือชีพนั่นเองนะครับสะสมให้ครบสิบสามอันนะครับในส่วนโทเค็นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่ากิจกรรมง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่กดแชร์เฉยๆนะครับผมทำตามที่เขาบอกแค่นั้นเองสำหรับกิจกรรมนี้ไม่ยากนะครับหรือว่าใครยังงงอยู่ก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมรายละเอียดครบนะครับผมโอเคสำหรับกิจกรรมสายฟรีผ่านไปในส่วนแรกอันที่สองก็คือในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นะครับลุ้นรับ skin ปืนถาวรนั่นเองนะครับก็มีให้เก็บโทเค็นทุกวันเลยนะครับก็คือวันนี้วันที่สิบสี่แล้วนะครับนี่นะครับกดรับไปเลย login แล้วก็จะมีในส่วนนะครับอยู่ในเกมครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนั่นเองนะครับก็มีให้เก็บโทเค็นวันละสิบโทเค็นเลยรับสูงสุดนะครับเจ็ดสิบกล่องนะครับผมนะเฮ้ยไม่ใช่รับสูงสุดเก็บเจ็ดสิบโทเค็นนะครับผมก็คือหนึ่งโทเค็นนะครับผมแลกได้หนึ่งกล่องสูงสุดอย่างละสิบกล่องนั่นเองนะครับในส่วน skin ปืนตามนี้เลยนะครับลุ้นรับถาวรได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเช้าเช้าเดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการแลก วิธีการรับนั่นเองนะครับในส่วนโทเค็นนะครับก็จะสามารถแลกได้ในวันที่สิบห้าถึงสิบหกพฤษภาคมหรือวันพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับก็มารอหน้าจอได้เลยกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับในส่วนกิจกรรมอีกอันนึงที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมอะไรนะนี่เลยนะครับพ่อหนุ่มเปอร์เซียนั่นเองนะครับก็จะเป็น ตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มเกมบอกว่าการันตีห้าครั้งนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนี่เลยนะครับมันสามารถเลือกออกได้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูก่อนนะครับหมุนเก้าเพชรครั้งแรกนะครับไปยืนยัน ปึ๊บมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผม อ๋อโอเคได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนเห็นไหม ถ้าเราลบของรางวัลก็ลบได้นะครับเราก็ติ๊กแล้วก็ลบของรางวัลนะครับหรือว่าข้ามนะครับถ้าลบเนี่ยเราจะไม่ต้องการสิ่งที่ ไม่อยากได้นั่นเองนะครับสิ่งที่ไม่อยากได้ก็ติ๊กออกลบออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็ประหยัดเพชรด้วยนะหมดประมาณ พันสี่ร้อย ต้นๆมั้ง พันสี่ร้อย กว่าๆนี่หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับสมมติพี่ติ๊กมาติ๊กได้กี่อันวะอ๋อได้อันเดียวนะครับสมมติพี่ไม่เอาอันนี้นะครับพี่ก็ลบออกป๊าฟรีลบฟรีด้วยนะครับผมอ่าลบฟรีแล้วก็หมุนครั้งต่อไปก็คือเก้า หกสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับหมุนไปปึ๊บอ่าหมุนไป ปึ๊บอ่าดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมปึ๊บปึ๊บเสื้ออือหือแอร์บอร์ดอันนี้มีแล้วหรือเปล่าวะ อ่ะลบเอาไหนออกอีกอ่ะ อ่าเอานี่ออกแล้วกันปึ๊บนี่ ครั้งต่อไปโอ้โหร้อยสี่สิบเก้าไป เฮ้ยไม่เอาดีกว่านะครับตอนนี้พี่เหลือหมื่นแปดละ ประมาณนี้แหละนะครับกิจกรรมเล่นง่ายๆหรือว่าใครอยากได้ทั้งหมดเนี่ยอยากได้ของรางวัลอื่นๆก็ไม่ต้องลบออกนะครับเราก็หมุนไปเลยนะครับหมดประมาณ สองพัน นะประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมนี้ก็เข้ามาเมื่อคืนเลยเอ้ยเมื่อเช้า เมื่อเช้าช่วงสี่โมงเช้านั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันสำหรับกิจกรรมที่ เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง ท่าทางดีกว่าท่าทางชูถ้วยนะครับชูถ้วย Free Fire World Series กันดีกว่าว่าจะรับฟรีกันยังไง แล้วก็จะมีในส่วนอะไรฟรีบ้างนะครับ กิจกรรมเนี่ยเป็นยังไงมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบเจาะลึกกันเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเรามาดูในส่วนแรกกันโอเคมาครับเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งละเก้าเครดิตนะครับไปนะครับดูซิว่าจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่านะครับมาต้องมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาต้องต้องมาแล้ว หนึ่งพัน หนึ่งพัน เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครับผมนี่เรียบร้อยยินดีด้วยคุณได้รับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับในส่วนการวิธีการเติมเครดิตนะครับง่ายๆเลยนะครับเข้าไปที่เติมเงินนะครับแล้วก็เข้าไปที่ wallet ซองของขวัญสีแดงนี้เลยนะครับก็จะมีวิธีบอกอยู่นะครับผมอ่ะนะครับทำตามวิธีเขาได้เลยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ copy link มาใส่แล้วก็เติมเครดิตได้เลยนะครับสิบ บาท หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ได้หมดนะครับเว็บนี้คือเว็บ Limited Zone ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปสุ่มกันด้วยนะครับเลยนะครับอันนี้ก็จะไปปฏิทินมาใหม่นั่นเองปฏิทิน Free Fire World Series เลยนะครับอันนี้ข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับก็เหมือนกันกับเซิร์ฟไทยนั่นแหละนะครับถ้าเข้ามาเซิร์ฟไทยก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็คือนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับผมอ่าก็จะมีในส่วนล่มนะครับล่มวันนี้ เซิร์ฟไทยเข้าแล้วนะครับในวันในวันที่สิบสี่ตรงนี้นะครับล่มชูชีพตรงนี้นะครับอ่า ในส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยก็จะมีบัตรสร้างห้องใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะมี airboard เริ่มในวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็คือเริ่มวันที่เอ่อเริ่มการแข่งขันเนี่ยก็คือมีรถแบ็กฟูดนะครับนี่แล้วก็จะมีนะครับตัวละครร่างสองก็คือตัวละครแอนดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะพามารีวิวนะครับอ่ะสักครู่เนาะแล้วก็จะมี login รับระเบิดฟรีๆตรงนี้เลยเห็นไหมนี่อ่า login นั่นเองนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะมีให้สะสมโทเค็นในวันที่ยี่สิบสามนะครับผมอ่าโทเค็นตรงนี้อ่าโทเค็นรูปอ่าโลโก้ Free Fire World Series นั่นเองนะครับนี่นะครับแล้วก็ในส่วนวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะมีในส่วนอ่านี่ login รับกระเป๋าฟรีๆนะครับนี่แล้วก็มีในส่วนสัญลักษณ์ชิ้นส่วนนะครับเพื่อจะมาอัปเกรดอ่า ตัวละครร่างสองแอนดูนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของฟรีก็คือท่าทางที่พี่บอกไปนี่เลยท่าทางชูถ้วยของรางวัลนะครับนี่รับได้ในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเนาะอ่ายี่สิบเก้าพฤษภาคมนั่นเองนะครับก็จะ เป็นการแข่งขันรอบ final นั่นเองนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยเป็นการแข่งขัน อ่ารอบ Play-in นั่นเองนะครับอันนี้พี่ไม่ขอเจาะลึกแล้วกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับก็คือทีมไทยส่งเข้าแข่งขันเนี่ยสองทีมด้วยกันก็คือทีม เอ เอ นะครับแล้วก็ Evo Esport นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีของฟรีด้วยนะครับในส่วนวันที่ยี่สิบเก้าโอ้โหรับเยอะมากนะครับมีส่วนกระเป๋าด้วยนะครับกระเป๋า ffws นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นเอาโทเค็นมาแลกเนาะอ่าโทเค็นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนเซตชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับอ่านำโทเค็นมาแลกชุดฟรีๆนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี New Mode New Mode อะไรสักอย่างนะครับ Boom Zone สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะก็รอติดตามชมอีกทีนึงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้เนาะทีนี้เรามาดูในส่วนอ่า ตัวละครร่างสองกันนะครับในส่วนตัวละครแอนดูนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยสำหรับชุดนะครับผมแล้วก็มาดูวิดีโอกัน ก็จะมีเสื้อกางเกงนะครับรองเท้าแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับอย่างเท่มีท่าทางประจำชุดด้วยนะครับนี่เป็นไง อ่าท่าทางประจำประจำตัวละครแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ดูใกล้เป็นไง อย่างเท่นะครับบอกเลยว่าอย่างเท่นี่เป็นไง นี่มีท่าทางด้วยโคตรเท่นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมสายฟรีนะครับในส่วนท่าทางฟรีๆแล้วก็ skin ปืนลุ้นถาวรฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรม ffws ที่อัปเดตเข้ามาพี่อัปเดตตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละก็คือของฟรีเหมือนกันนั่นเองนะครับในส่วนร่มคือชีพนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับมาสอนคร่าวๆนะครับผมก็มีกิจกรรมสายย่อยๆมาแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนท่าทางฟรีๆเนี่ย รออัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยทีนึงว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ